ทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเลื่อนการจัดงานประจำปีและงานกาชาดรับแสงแรกแห่งสยามยนต์สาวงามผ้ากาบบัว สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ออกไปจนกว่าสถานการณ์โควิดจะคลี่คลาย
มีมาตรการ
ที่ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีนายสฤษดิ์วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเปิดเผยว่าจากมติที่ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดอุบลราชธานีให้เลื่อนการจัดงานประจำปีและงานกาชาดรับแสงแรกแห่งสยามยนต์สาวงามผ้ากาบบัว สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ออกไปจนกว่าสถานการณ์ covid-19 จะคลี่คลายซึ่งจังหวัดร่วมกับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ บริเวณลานขวัญเมือง อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อเป็นการควบคุมเข้ม เพื่อสร้างความมั่นใจ ความปลอดภัย การป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ให้กับประชาชนในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี ด้านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีกล่าวเพิ่มเติมว่า สำหรับมาตรการด้านการป้องกัน การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้าได้คุมเข้มตั้งจุดคัดกรองผู้เดินทางมาจากจังหวัดสมุทรสาคร ช่องทางท่าอากาศยานนานาชาติอุบลราชธานี สถานีขนส่งผู้โดยสาร สถานีรถไฟ ส่วนในชุมชนหรือหมู่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านกำนันอสม โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลใกล้เคียง ตรวจเช็คผู้ที่เดินทางมาจากจังหวัดกลุ่มเสี่ยง โดยเฉพาะจังหวัดสมุทรสาคร หรือผู้ที่เดินทางไปยังจุดเสี่ยงที่จังหวัดสมุทรสาครโดยทำการตรวจคัดกรองประวัติและกักตัวเป็นเวลา สิบสี่ วัน สำหรับประชาชนที่เดินทางออกจากบ้านเพื่อเดินทางไปติดต่อกับบุคคลอื่น หรือเดินทางไปอย่างที่สาธารณะ ต้องสวมหน้ากากอนามัย หรือหน้ากากผ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ หากผู้ใดฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย ก็จะถูกดำเนินคดี โทษปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท ตามมาตรการ ห้าหนึ่ง แห่งพระราชบัญญัติโรคติดต่อ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดหรือจำคุกไม่เกิน สอง ปี หรือปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับตามมาตรา สิบแปด แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไปจนถึงวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
เพื่อประชาชนที่ ที่ อาจจะรับผลกระทบรวมถึงการควบคุมที่นะครับอาจจะทำได้ไม่ทั่วถึง แม้ว่าเราจะใช้พยายามเต็มที่นะครับอุบลเป็นเมืองปลายทางเป็นจุดหมายปลายทาง คนเริ่มมาเที่ยวจากที่จุดหลายที่เพราะฉะนั้นเราลดงานสำคัญงานหนึ่งขึ้นไปแต่ว่างานอื่นที่ยังคงอยู่ก็คือการ ท่องเที่ยวในสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆการ อยู่บ้านนะครับแล้วก็อยู่กับญาตินะครับขอพรปีใหม่ นะฮะการไม่ออกจากบ้านช่วยลดลดระยะห่างและโอกาสการแพร่เชื้อนะครับเราจึงมีมติให้ เลื่อนการจัดงานกาชาดออกไปก่อนจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย นะครับไม่ได้งดหรือหยุดเลยนะครับก็คิดว่าประเมินสถานการณ์หากว่าอีกเดือนหน้าเดือนกุมภาพันธ์ก็เป็นโอกาสดีในการที่จะต่อหรือไม่ก็เดือนมีนาคมซึ่งก็คงจะได้มี เรียกว่าการเตรียมการระหว่างนี้หน่วยงานที่เตรียมการต่างเราก็ปรับแผนไป นะครับอันนี้ก็เรียนว่าเลื่อนออกไปก่อนนะครับไม่มีการจัดงานกาชาดและงานประจำปีซึ่งจะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ สี่ มกราคมนี้ออกไปก่อนนะครับอันนี้ก็คือเหตุผลต่างๆก็ต้องกล่าวขออภัยผู้ประกอบการนะที่เตรียมการทางส่วนราชการหลายหน่วยนะครับก็ได้ตั้งงบประมาณแล้วก็ดำเนินการเช่นการก่อสร้างไว้แล้ว